โอ้สวัสดีครับกลับมากับเกม World Conqueror 4 นะครับตอนนี้ เรากลับมากับ EP 3 ครับประเทศสเปนครับ จากครั้งที่แล้วที่เราสามารถยึดเมือง ยึด โซเวียตไปได้นิดหน่อยแล้วคิดว่าจะมายึดต่อนะครับผม เราเหลือแค่แต่ตรงนี้เหลือแค่นิดเดียวครับเนี่ยเราเหลือแค่ยึด แถวนี้เราก็สามารถยึดแอฟริกาได้หมดนะครับเห็นไหมแอฟริกาผม แถวนี้ด้วยนี่ ส่งขึ้นไปจัดการหน่อย ไม่ปล่อยให้อิตาลีเดี๋ยวอิตาลีใจดี ใจดีอิตาลีหน่อย มา อันนี้ก็ต้องส่งทหารไปช่วยครับ มันจะมีคนแต่มันจะมีคนบุกมา ผมจะไม่ค่อยสู้ดีครับ สองนายพลจะตายได้ทุกทีทุกทีแล้ว เอ้ยเดี๋ยวมีพวกผมรอดแน่นอน เออมันอยู่อัมสเตอร์ดัมมันอยู่อัมสเตอร์ดัม แต่เรื่องนี้เขาจัดการเราจัดการพวกนี้ก่อนดีกว่า โอเค ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว เอาไปบุกอเมริกาเลยไหมน่าสนใจน่าสนใจ เราส่งทหารเรือไปด้วยส่งทหารเรือไปนิดนึงไป เรือดำน้ำไปด้วยดิ เออเจ๋งเป้ง จบแล้ว พยายามโจมตีก็โจมตีให้หมดนะครับเฮ้ย ดูดิแล้วมันก็ไม่ตายอ่ะดูดิ เซ็งมากๆเลยครับผมต้องจัดการเอง โอ้ my god เออ ตอนนี้ครับ โอเค โอเค จะหนีไปไหน นี่ easy มากโอ้ย โอกาสรอดยากมากเนี่ย นายพลอะไรก็ไม่รู้โคตรน่ากลัวเลย ส่วนเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับผมจัดการเองได้อยู่แล้ว ตอนนี้พลสองคนนี้ผมจะตายแล้ว บุกดิก้าดิบุกดิก้าดิก้าดิก้า อันนี้นะรถถังนี้ก็รถถังเหมือนกัน จบเองจบเอง เฮ้ยมันบุกอันเนี้ยมันไม่ได้ไปดู เราดูมันสำคัญเราโดนลักไปละ มันโคตรรักผมเลยอ่ะมันรักเมืองผมไป โอ้ไม่ไหวไม่ไหว คิดหนักแล้วครับ เมืองเราก็ไม่ได้มีของเยอะขนาดนั้นนะสิ งั้นผมก็จะตายทุกทีทุกทีอะ แต่นายพลคนนี้ไปบุกประเทศนอร์เวย์ก่อน บุกนอร์เวย์ก่อน ผีกาก้าผีกาก้าผีกาก้าว่าผีกาก้า จะบุกจะบุกนี่แต่ แพตตันกันแพตตันไว้ แพตตันมา พ่อมา แพตตันมา บุกโคตรยากเลยอะ ครับผมเราก็จะมีความพยายามต่อไปความพยายามในความสำเร็จที่นั่นครับเหมือนที่ หลายคนได้บอกไว้ ผมพยายามมุมยากที่สุดแล้วแต่ไอ้พวกโรมาเนียเนี่ยมันไม่ยอมส่งทหารไป มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไม่อยู่นะดื้อ ขอไว้กันได้นะฝึกทำได้ตรงนี้ ความพยายามในความสำเร็จที่นั่นครับ เราก็ต้องพยายามต่อไป ได้นะอังกฤษบุกฝรั่งเศสอะได้นะได้นะ เฮ้ย จอยละโจมตีพัตตันมาโจมตีพัตตันดิ พัตตันทำไมมันแตกๆไปดิ ขึ้นไปขึ้นไป เร็ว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 ตอนนี้พัตตันมันลงมาแล้วส่งทหารไปส่งทหารไป มันยังไม่แตกเหรอ มาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อียิปต์ ไม่ใช่ไปท่าเรือใครมั่วเปล่าเนี่ยมาอยู่ท่าเรือใครไม่รู้ ส่งทหารไปก่อน มันฉลาดจัง จะไม่สำเร็จแฮะ อันนี้ผมคิดว่าผมขอเป็น EP สุดท้ายนะครับ ผมไม่เอาอะไรละ เขาแต่แอคแท็กสาย โอ้ย คิดอย่างโว้ย โว้ สถานการณ์เข้าท่าเลย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ผมก็ขอพอกับ ไอ ประเทศสเปนละ EP 3ก็ EP หน้าค่อยทำใหม่ก็เป็นไปได้
ถ้าเกิดเราออกไปเนี้ยเราชนะ13
บ๊ายบายครับ